ปรากฏการณ์แห่งวงการรถมือสอง คันแรกของเมืองไทย จัดให้กับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate สองพันยี่สิบ ขาวมุกคันนี้เลย
In audio. In audio. In audio. In audio.
สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี นะครับเพิ่มเติมคือวันนี้ได้ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่คิดไม่คาดฝันเหมือนกันว่าจะได้มาเร็วขนาดนี้นะครับเพราะเพิ่งเปิดตัวไป น่าจะจำไม่ผิดน่าจะ ยี่สิบแปด ตุลาปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบ เมื่อปี หกสาม นะครับกับเจ้าคันนี้เลยโฉมนี้เลยโฉมปัจจุบันนี่แหละนะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะสองพันยี่สิบ จะบอกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ายังไม่จดทะเบียนแต่นะครับช่วยไม่ได้นะผมมีมือสองขายแล้วนะครับคันแรกของเมืองไทยอ่ะผมขออนุญาตอ่า พรีวิวให้ดูรอบคันก่อนก่อนที่จะพูดถึงเจ้าคันนี้หน่อยนะครับเจ้าคันนี้หน่อย ก็แน่นอนอ่ะด้วยดีไซน์ของ MU-X เองเนี่ย หลายคนเห็นว่าดีไซน์ของ MU-X ตัว All New ตัวปัจจุบันเนี่ย จะออกแบบมาค่อนข้างล้ำ นะครับออกแบบมาเหมือนรถอนาคตเลยฉะนั้นแล้วเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า มันจะยังไม่เปลี่ยนรุ่นง่ายเอาง่ายๆนะครับยังยังจะไม่เปลี่ยนโฉมง่ายๆถ้าออกแบบมาขนาดนี้นะนะครับด้วยโครงที่ใหญ่นะฮะโครงที่ใหญ่นะแม็กยาง ยี่สิบ คือ ในบรรดา พี พี วี เนี่ยผมว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยสูสีกับตัว ตัว Ford Everest อันนี้อันนี้พูดพูดถึง body โครงสร้างภายนอกนะครับแต่ว่าเขาน่าจะเป็น พี พี วี ที่ออกแบบมาล้ำสมัยที่สุดนะครับตัวนี้เป็นเอาง่ายๆครับถ้าไล่ตามรุ่นก็เป็นท็อปท็อปของ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับท็อป หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับท็อป หนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือออปชั่น ออปชั่นก็พอๆกันใกล้เคียงกับตัว ตัว สามพัน นะครับ นะ ก่อนที่จะเข้าไปดูภายในตัวรถนะครับแน่นอนก็คือตัว Ultimate ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบนะกุญแจเนี่ยกุญแจมีสองชุดอยู่แล้วนะครับจากโรงงานมันต้องสองอยู่แล้วรถใหม่ขนาดนี้ น่า <laughs> จะยังไม่หายเพราะมันมาคู่กันนะครับก็จะมีสี่ปุ่มด้วยกันนะครับปุ่มสตาร์ทรถนะครับปุ่มสตาร์ทรถจากนอกรถนะครับล็อกแล้วก็ ปลดล็อกแล้วก็เพิ่มเติมก็คือเพิ่งผลิตมาเพิ่งผลิตมา MU-X เพิ่งตามมานะครับฝาท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้าเพิ่งมีนะครับเพิ่งมีอ่ะขออนุญาตเดี๋ยว เขามาให้รีวิวสตาร์ทจากนอกรถด้วยทดสอบ นะครับกดแช่ไว้จริงมันเขาบอกว่าได้ยี่สิบเมตรแต่จริงเราก็ยังไม่ยังไม่ลองยี่สิบเมตรหรอกเอาห้าเมตรสิบเมตรก็เลยเผื่อยี่สิบเมตรมันไม่ติดมันจะมันจะไม่อะไรนะไม่สำเร็จอ่ะสตาร์ทสตาร์ทเครื่องแล้วก็แอร์จะเขาจะทำงานรถจอดตากแดดมันก็จะไม่ร้อนดูดีไซน์ความล้ำของเขานะครับดูไฟหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daytime ของเขาคือออกแบบมาจะคุ้นหูคุ้นตากับรถที่มันอยู่ในเหมือนกับ Transformer อะไรมาเนี่ยนะครับหรือรถไฟฟ้าที่มันออกแบบมาล้ำๆเป็นเหลี่ยมเป็นเข้ามุมเข้าเหลี่ยมอะไรคือเนี่ย MU-X ตัวนี้เอามาใช้นะครับ ดู grille หน้ากระจังหน้านะเป็น สีเทาเทา piano black แล้วก็โครเมียมรมดำ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หน้าหลังอยู่แล้วนะมีเซ็นเซอร์หน้าหลังนอกจากมีกล้องแล้วยังมีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้ด้วยนะครับเพื่อระบบในความปลอดภัย ก็ยางไม่ต้องพูดถึงหรอกว่ารถเพิ่งเอาง่ายๆคือลูกค้าเพิ่งไปรับมาเดือนเศษๆนะครับเพราะคือจริงๆไปซื้อ MU-X เนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีปัญหาอะไรนะคือไม่ไม่รู้ว่ามีโครงการที่จะไปซื้อรถหรู ก็เลยเอาโอเคเอา MU-X ออกแล้วก็ไปซื้อ เอ็กซ์ สาม นะอันนี้อันนี้คือคุยกับเจ้าของเขานะครับ ก็เป็นเขาเรียกจริงๆตามตามสเปคแล้วเนี่ยคือถ้าเป็น พี พี วี ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยคือมันจะใช้แม็กแม็กยี่สิบอยู่แล้วแม็กยี่สิบนิ้วอยู่แล้วซึ่ง MU-X ตัวนี้ก็ใช้แม็กยี่สิบนิ้วนะก้านเงา ดูนะขนาดล้อแม็กก็ยังล้ำเลยเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะรถไฟฟ้าเลย นี่อันนี้คือพูดถึงเกินเกินนะเกินเกินแล้วหลายคนสงสัยว่าไอ้สอ พอเป็นมือสองแล้วเนี่ยมันมันควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับสภาพไม่ต้องพูดถึงหรอกนะมันก็เหมือนป้ายแดงยังไงอย่างนั้นแหละนะครับเหมือนป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเพราะอีกอย่างหนึ่งคือยังเป็นป้ายแดงชุดจดอยู่นะครับยังไม่จดทะเบียนเดี๋ยวหาเลขสวยๆใส่ก่อนนะครับหาเลขสวยๆใส่ก่อน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าสีขาวมุกเนี่ยราคามันจะเพิ่มมาอีกหมื่นกว่าบาท เอาไปเลือกกลมๆก็หนึ่งล้านหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพันนะเกือบล้านห้าพูดง่ายๆเอาละพอเป็นมือสองพอเป็นมือสอง เป็นมือสองชุดจดนะ เอาเท่าไหร่ดีเอา เอาล้านสองเก้าเก้านะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับห่างรถใหม่ประมาณราวๆแสนห้าถามว่าเฮ้ยสองมันก็ห่างไม่เยอะนี่ซื้อรถใหม่ไม่ดีกว่าเหรอรถใหม่ผมบอกเลยว่าผมมีโอกาสคุยกับผู้จัดการศูนย์ ISUZU นะ ประมาณเร็วสุดน่าจะสามเดือน นะครับช้าสุดเผลอๆมีหกเดือนนะครับนะเก้าสิบวันนะมีแน่นอนฉะนั้นแล้วรอแต่ว่าซื้อกับสอไม่ต้องรอมีรถแล้วมีตัวจริงเสียงจริงพร้อมจำหน่ายเลยนะพร้อมจำหน่ายเลยอันนี้คือรูปลักษณ์ของบอดี้ภายนอกนะครับเพิ่มเติมก็จะมี preview ภาพนิ่งให้นะครับก็ค่อย add ไลน์เบอร์โทรเข้ามานะครับเวลาเราสตาร์ทรถออกจากนอกรถเนี่ยเวลาเราจะเข้าไปเนี่ยนะครับคือระบบมันจะตัดอ่ามันจะดับนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบป้องกันการโจรกรรมด้วยนะครับตัวนี้ อ่ะหลายคนถามว่าสอแล้วภายในเป็นยังไง ขออนุญาตดูก่อนว่ารถเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนเศษๆเกือบสองเดือนเนี่ยวิ่งไปเท่าไหร่แล้วลืมดู นะครับ สองพัน กิโลนะครับ สองพัน กิโลจริงๆจริงๆก็คือมันประมาณตอนเราถ่ายรูปตอนตีราคาน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองพัน มั้ง นะครับพอดีไปขับไป test ไป test สมรรถนะมาเลยนะครับไป test ไป test ว่ามันขับดีไหมอัตราเร่งเครื่องเกียร์ดีไหมนะครับก็ถามว่า feel ที่ผมเคยขับตัว ตัวอะไรนะตัว MU-X ตัว สามพัน ตัวตัวเก่านะไม่ใช่ตัวนี้ ก็ถ้าเทียบอัตราอัตราเร่งแล้วเนี่ยนะครับโอเคละ ของ หนึ่งจุดเก้า มันอาจจะช้ากว่าหน่อยนะรอบอาจจะช้ากว่าหน่อยนะเรื่องอัตราเร่ง top speed อะไรพวกนี้นะก็คือมีแต่ว่ามันมันก็พอใช้ได้นะไม่น่าเกลียดถึงขั้นต้องไปขับแข่งกับใครนะไม่ใช่รถแข่งนะครับก็บล็อกนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องแต่ว่าผมจะพามาดูภายในก่อนห้องเครื่องถือว่าเป็นฉากสุดท้ายแล้วกันเพราะว่ามันเป็น หนึ่งจุดเก้า ที ดี ไอ Gen ที่สองก็คือเป็น รหัสเครื่อง ซี ซี แล้วก็ แรงม้าเท่ากันนะครับดูภายใน คือเข้ามานี่เหมือนกับโอ้โหเหมือน option เยอะเหมือนยานอวกาศเลยนะยานอวกาศเลยออฟตัวตัว full หรือว่า option เต็มเหมือนกับตัว สามจุดศูนย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟังก์ชัน multifunction หรือว่าระบบ Paddle Shift นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับนะแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะตัวนี้เป็นหก speed นะเป็นเกียร์ออโต้หก speed แล้วก็มี Lineartronic หรือว่าการปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองแล้วก็จอที่เพิ่มเข้ามานี่ ใหญ่ยังอลังการมากนะครับเก้านิ้วเลย <laughs> เหมือนทีวีเหมือนทีวีเคลื่อนที่ แบบเขาเรียกว่าอะไร ระบบ การใช้งานระบบใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงเนี่ยนะครับระหว่างเดินทางเนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะจอใหญ่เหมือนได้ทีวีเคลื่อนที่ไปเลยแล้วก็สังเกตการออกแบบสังเกตการออกแบบพวกปุ่มการใช้งานในระบบองค์ระบบแอร์เนี่ยมันจะเหมือนกันกับรถแข่งนะใกล้เคียงกับรถกับรถแข่งนะครับถ้าใครเล่นเกมเหมือนเล่นเกมบ่อยๆเหมือนผมเนี่ย <laughs> ผมชอบเล่นเกมในรถเนี่ยสังเกตพวกปุ่มต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าปุ่มแบบนี้ถ้ารีวิวไปรถแข่งก็ล่าสุดรีวิวอะไรมัดแตงใช่ไหมก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมการออกแบบนี่รายละเอียดปลีกย่อยผมว่าเขาใส่ใจดีพอสมควร สังเกตพวกชุดคอนโซลเกียร์เนี่ยเหมือนกับรถหรูเลยนะเหมือนกับรถพวก luxury car เหมือนกับรถพวกอ่าเบนซ์บีเอ็มอะไรพวกนี้ใกล้เคียงนะใกล้เคียงฉะนั้นแล้วภายในดูดีหรูหรามากนั้นหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับนะประหยัดไปประมาณสักแสนห้าแต่ท่านไม่ต้องรอรถเป็นสีขาวมุกด้วย หนึ่งจุดเก้า ท็อปนะ หนึ่งจุดเก้า ท็อป Ultimate นี่ภายในให้ดูภายในนิดนึง ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณในเรื่องของความใหม่เพราะมันใหม่อยู่แล้วไม่มีอะไรให้ตำหนินะครับแต่เพิ่มเติมเข้ามานอกจากที่เป็นเอ่อเขาเรียกเบาะหนังคูแม็กจากจากโรงงานแล้วเขาจะเพิ่มเติมก็คือเขาไปซื้อพรมเข้ารูปที่เป็นสีเดียวกันกับตัวเบาะ นะครับ ก็พวกพลาสตรงพลาสติกไม่ต้องพูดถึงหรอกมันก็ใหม่อยู่แล้ว แต่พูดถึงฟังก์ชัน นะครับพูดถึงฟังก์ชันบางส่วนนะถ้าไล่จริงๆเหมือนกับเขาที่เขารีวิวกันในในช่อง YouTube ที่มันเปิดตัวนะโอ้ยฟังก์ชันเยอะมากนะ option ต่างๆนะครับถ้าจะไล่ทีละปุ่มกดนี่ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่เราเอาหลักๆที่พูดถึงนะครับแต่หลักๆก็คือต้องการโชว์ความความใหม่นั่นแหละความอลังการที่เราเป็นคนแรกนะได้สิทธิ์คนแรกที่ เป็นคนแรกของเมืองไทยที่ได้สิทธิ์มารีวิวเป็นรถมือสองอ่ะพูดง่ายๆนะครับนะ ไม่น่าจะมีใครมีนะผมคิดว่านะนะครับแต่ถ้า Legender มีแล้ว Legender มีแล้วแต่ว่า MU-X ตัวนี้นะครับก็แง่ๆอะไรเพิ่งเปิดตัวตอนเดือนตุลาถ้ารับรถล่าสุดก็จะรับลูกค้ารับมาธันวามั้งน่าจะเดือนเศษๆนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกไป MU-X เนี่ยก็เพิ่งมาให้ option ในเรื่องของประตูประตูหลังไฟฟ้าแต่ว่าจะให้ไฟฟ้าธรรมดาก็ไม่ได้นะครับปกติก็คือถ้าเป็นตัวรุ่น พี พี วี ทั่วไปฮะ พี พี วี ทั่วไปเขาจะเป็นแบบ แบบประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้วแต่เป็นเหล็กแบบเป็นเหล็กเป็นโลหะเป็นวิเนียมมาแล้วแต่แต่นี่เขาบอกว่าเป็นเรซินเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับเป็นเรซิน cosmetic อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับน้ำหนักน้ำหนักเบา น้ำหนักเบาใช่ไหม เรซินผมก็นึกถึงแต่เสื้อเกราะแล้ว <laughs> นี่นะครับผมแบบผมเข้ารูปแบบเข้า ทั้งคันเลยทั้งคันทั้งตัวเบาะแถวสามด้วยนะครับ ก็แน่นอนอะตัวเอกลักษณ์ของตัวของ ISUZU MU-X ก็คือ มันจะเป็น MU-X หรือว่า Mu เนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบพับเรียบพับเรียบหมดเลยนะพับเรียบเรียบหมดเลย นี่คือ พี พี วี อเนกประสงค์อย่างแท้จริงนะ พี พี วี อเนกประสงค์อย่างแท้จริง ถ้าใครมองหาอยู่แล้วจองรถใหม่แบบหงุดหงิดอะไม่ได้รถง่าย นะครับวันนี้สอศักดานำมาจัดให้ที่ช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะช่อง YouTube Channel นะครับ ฟังก์ชันต่างๆอาจจะพูดไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับเพื่อคลิปจะได้ไม่ยืดเยื้อยาวนานเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับไปดูห้องเครื่องกันหน่อยสำหรับบล็อกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Gen สอง นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี
จากหน้า Adaptive Cruise Control ก็มีนะลูก
ครับผม
แล้ว keep lane เหมือนรถราคาแพงนะมี
ครับ นะตอนนี้คือเมื่อกี้ไอเฮียไปทดสอบขับมาไปลองบอกว่าฟังก์ชันนี่ คือคือจริงๆแล้วฟังก์ชันเขาเรียกว่าอะไรพวก Adaptive Cruise Control เนี่ยนะครับล็อกความเร็วให้วิ่งตามคันหน้าเนี่ยถ้ารุ่นแรกๆที่ออกมาคนจะไม่กล้าใช้นะครับแต่คันนี้เพิ่งไปลองมานะครับมาตรฐานเลยนะครับมาตรฐานเบรกให้เองเลยนะจอดไฟแดงอะไรคือตามเป๊ะๆเลยไปลองมาแล้วถือว่ากล้าใช้แหละเพราะตอนแรกตอนไหนฟอร์ดออกมามั้งผมก็ไม่กล้าลองเหมือนกันนะพวกระบบ keep ลง keep lane เนี่ยผมก็ไม่กล้าลองเหมือนกันผมไม่ไม่มั่นใจในระบบเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ไปลองแล้วนะครับตัวนี้ไปลองมาแล้วใช้งานได้ แจ๋วเลยนะแจ๋วเลย ก็ไม่มีที่ให้ตำหนินะพูดพูดพูดถึงเท่าที่เราอาจจะเล่าให้ฟังกันได้นะครับตัวนี้เป็นบล็อกเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย Gen ที่สองนะครับ ดี ดี ไอ Blue Power Gen ที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเกียร์หก speed เนี่ยห้องเครื่องสวยเดิม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ตำหนิ นะครับมีแต่ว่าใครจะเป็นเจ้าของคันนี้เท่านั้นเองนะครับได้สิทธิ์ได้สิทธิ์ขับก่อนเอาง่ายๆได้สิทธิ์ขับก่อนคนที่จองรถใหม่ผมบอกอย่างนี้เลยแล้วกัน นะ ก็คือถือว่าเป็นตัวเต็มของ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ Ultimate ตัวนี้ตัวเต็มตัวตัว Full Option ตัวเต็มนะครับเห็นเขาเขาเรียกว่าอะไรเห็นเขารีวิวในช่อง YouTube ตอนเปิดตัวเขา เขาเรียกเขา preview เกี่ยวกับเครื่องยนต์ สามพัน ที่เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้ากับตัว หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ และ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงเขา preview เนี่ยเขาบอกว่า option ถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้จริงๆเนี่ยดูไม่ออก ดูไม่ออกนะตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate กับ สามจุดศูนย์ Ultimate ที่เป็นขับสี่นะครับที่เป็นขับสี่เนี่ยคือดูไม่ออกฟังก์ชันใกล้เคียงกันมากนะครับพูดถึง option รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มา confirm นะมือสองคันแรกของเมืองไทยกับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ผิดนะพูดว่า ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ผิดเพราะว่า จองเลขไว้อยู่เดี๋ยวหาเลขสวยๆแล้วก็จดสวยๆนะครับคันนี้เป็นรถบุคคลธรรมดานะครับไม่ไม่ต้องตกใจในเรื่องของภาษีนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีแค่คันเดียวหาไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> มันจะไม่มี <laughs> มาแบบนี้อีกแล้วนะครับต้องรออีกอีกนานนะขั้นต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับจะมีเรื่องราวมีปรากฏการณ์ดีๆสำหรับวงการรถมือสองมาเล่าให้ฟังเชื่อว่า Legender กำลังเดินทางมานะครับรอฝากติดตามรับชมได้เลยสำหรับวันนี้ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate กับสอศักดานะครับรีวิวรถมือสองคันแรกของเมืองไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ